นะคะ แตงไทยน้ำกะทิของเรานะคะ เราก็เมื่อกี้นี้เราก็ต้มให้กะทินะคะ แล้วก็อะไรคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เดือด อุ้ยถ้วยเล็กไปไหมเนี่ย เราก็รอให้กะทิของเราเนี่ยเย็นนะคะ จริงๆเราไม่ได้รอหรอกค่ะ เราไป เราเอาไปรองด้วยน้ำแข็งไว้ให้มันเย็นเร็วๆ เพราะว่าเราอยากกินนะคะ นี่ค่ะ อืม นั่นแน่ มีคนจะมาขอด้วยนะคะ ตายแล้วถ้วยเล็กอ่ะ อุ้ยหกตกหล่นนะคะ ฮะ ทำทานเองที่บ้านนะคะ เอาไปทางนู้นดิ อืม อืม ไม่รออะไรเลย นี่นะ วันนี้มาทำขนมไทยๆนะคะ ทำแตงไทยน้ำกะทิ อันนี้แตงไทยนี่ปลูกเองนะคะเนี่ย ปลูกจากเมล็ดเนี่ยค่ะ เมล็ดตอนนั้นซื้อมาลูกหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอาไปโรยๆไว้ที่ หน้าบ้านนะคะ มันก็โตขึ้นมา อันนี้เราก็ได้กินลูกมันอีกทีหนึ่ง พอดีเอ่อมันโดนเจาะอะค่ะ เราก็เลยห่อ แรปไว้แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น แล้วก็จะกินตอนเย็นนี้นะคะ แตงไทยก็เป็น อืม เปรียบเทียบกับอะไรอะ แคนตาลูปเหรอ แคนตาลูปไทยอะ มันจะเนื้อนิ่มๆ แล้วก็จะปอกเปลือก พี่ปูดู ดูหน้าจอให้หน่อยว่ามันเห็นปะ อ้าวโทรศัพท์ใครเป็นไร ง่ายๆค่ะ ปอกง่ายๆหอมนะ แตงไทยจะหอม แล้วก็จะทำขนมที่ชื่อว่าน้ำกะทิแตงไทย จากแตงไทยที่เราปลูกเองนะคะ อันนี้ปลูกแบบว่ารดน้ำมันอย่างเดียวนะ ไม่ได้ เออเออใส่ใส่ปุ๋ย แต่ว่าเป็นปุ๋ยอะไรนะ จุลินทรีย์อะค่ะ ที่สังเคราะห์แสง ที่คุณพ่อทำให้ ไปเปิดคลิปมาดูเขามีไอ้นี่ใช่ไหม วุ้นนะคะวุ้นกะทิแตงไทย ก็น่าสน แต่ว่าวันนี้ไม่มีเวลาแล้ว มันจะโดนเจาะมั้งแต่เด็กๆเอ้ยลูกเล็กๆก็ฝานมันทิ้งไปค่ะ บอกแบบว่าไม่เสียดายเนื้อเลยนะเนี่ย <laughs> เพราะมันเยอะค่ะบ้านเราคง อ้าวเอาเม็ดยังไม่เสร็จ เดี๋ยวก่อนต้มกะทิเดี๋ยวเราจะไปดูต้น แตงไทยกันนะคะมันจะเป็นเหมือนไม้เลื้อยนะคะ อันไหนที่มันเลื้อยๆนี่ใช่ไหม เนี่ยค่ะปลูกนะคะอยู่หน้าบ้านอยู่แถวเนี้ยนะคะปรากฏว่าพอดีหญ้ามันจะขึ้น จริงๆมันได้หลายลูกแต่ว่าวันนี้ที่เก็บมาแล้วกินได้เนี่ยจะได้แค่ประมาณสองลูก ต้นมันอยู่ตรงไหนนะพ่อ ทางนู้นเหรอ อ่าหญ้ามันคุมหมดแล้วนะคะทีนี้ได้มาสองลูกแล้วเดี๋ยวก็กะว่าจะ ตัดหญ้าทิ้งไป ได้ตรงนี้นะคะอันนี้ลูกเล็กๆนะคะได้มาอีกสองลูกนะคะเดี๋ยวเราจะไปปลูกเอ้ยไปปอกลูกที่เก็บมาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เมื่อกลางวันนะคะแล้วเราก็จะมาต้มกะทินะคะดีว่าเราซื้อมาแค่กล่องเดียว ต้มหมดไปเลยก็ได้มั้งพี่ดีไหม กะทิอะ
ก็ต้มกล่อง
กล่องหนึ่งเลยนะ เราก็จะต้มกะทินะคะประมาณหนึ่งกล่องนะคะ เราจะต้มกะทินะคะโดยใช้กะทินะคะประมาณหนึ่งกล่อง ไอ้ลืมเขย่าค่ะเขย่าเขย่าหน่อยนะคะบางทีแบบว่าไอ้ตัวแบบหัวหัวมันอะจะอยู่ แล้วเราก็จะ ตวงนะคะน้ำเปล่า นะคะหนึ่งกล่องใส่ลงไป ของกะทินะคะก็คือเหมือนน้ำหนึ่งแล้วก็กะทิหนึ่งนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ เอ่อจริงๆไม่ใช่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวอันนี้น้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะเนี่ยสั่งมาจากเพชรบุรี แล้วก็มั่นใจด้วยว่าเป็นน้ำมะพร้าวอะไรน้ำตาลมะพร้าวแท้เพราะว่าสั่งมาจากเพื่อนค่ะ เพื่อนขาย นะคะ น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลน้ำตาลที่เป็นลักษณะเนี้ยนะคะก็จะมีทั้งน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลอะไรนะคะน้ำตาลลูกตาลน้ำตาลโตนดอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีแบบที่ผสมด้วยนะอืมเพราะฉะนั้นไปซื้อต้องดูดีๆอันนี้จะเป็นมะพร้าวแท้ ก็เดี๋ยวเราตั้งไฟเลยนะคะ ตั้งไฟอ่อนไปแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ นี่นะคะ มาพูดถึงเรื่องของน้ำตาลมะพร้าวนะคะที่บอกว่าให้ระวังแล้วก็บางทีเนี่ยมันจะมีแบบที่ราคาที่ถูกหน่อยอะ แล้วก็ เป็นน้ำตาลผสม ก็ถามเพื่อนเอ้ยน้ำตาลไอ้ที่มันเป็นผสมเนี่ยมันผสมอะไร ได้ความมาว่าผสมแบบแต่ค่ะ อืม งั้นบางทีอ่ะเราทำอาหารทานเองอ่ะ หน้าตาอาจจะไม่ได้สะสวย นะ รสมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมแปลกๆอะไรเงี้ยแต่นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรที่มันแบบว่า เป็นตัวปรุงแต่งอะ แล้วเราก็ใส่เกลือนะคะเล็กน้อย ดูว่าชอบหวานแบบไหนนะคะ อืมไอ้หอมอะ หอมมะพร้าว มันจะดูแบบว่าเป็นหวานละมุน ถ้าเราอยากให้หวานแหลมขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็ ใส่น้ำตาลทรายช่วยไปสักหน่อยนึง เราก็ดึง ให้มีแบบ อันนี้หน่อยด้วยเกลือก็แล้วกัน อีกสักนิดนึงค่อยๆใส่นะคะเวลาจะเติมเพิ่มอะไรเข้าไปเนี่ย บางคนเขาจะใส่เลยนะกลิ่นมะลิดอกมะลิอันนี้เราไม่ต้องหรอกแค่นี้แหละ บางทีมันเหมือนดูไม่พิถีพิถันนะแต่บางทีใส่อะไรเยอะไปที่มันเป็นพวกเคมีแต่งกลิ่นแต่งอะไรอ่ะมันก็คือสารเคมีใช่ปะ อืม ไม่อร่อยมากค่ะพอละนะคะกะทิจะเดือด เราก็จะตั้งเอาไว้อย่างนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แหมสักครู่หนึ่งนะคะให้กะทิมันเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ อืม โอเค แล้วนี่คือเป็นกะทิที่แบบว่ากำลังดีอ่ะไม่หวานมากค่ะ การได้ทำการได้กินของอร่อย ที่เราทำเองอ่ะ มีความสุขนะ อันนี้ใช้กะทิกล่องก็ไม่น่าเกลียดนะคะ หืม ถ้าจะซื้อกะทิหรือว่าซื้อมะพร้าวมะพร้าวมาคั้นน่ะ มันก็ยากไปว่ะเนาะ แต่จริงเขามีแบบว่ากะทิที่สำเร็จเลยนะที่สำหรับกินกับขนมหวานนะคะอืม แต่เอาตรงๆเราไม่รู้สึกว่ากลิ่นของอันนั้นอ่ะมันจะแบบหอมไปอืมเหมือนเป็นกลิ่นสังเคราะห์แต่ถ้าอันนี้มันไม่ได้มีกลิ่นอะไรที่มาเจือสังเคราะห์เพราะฉะนั้นเราจะได้กลิ่นของแตงไทยล้วนๆอ้ายอร่อย อืม แตงไทยน้ำกะทิค่ะ